สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในหัวข้อเรื่องการลบจำนวนเต็มค่ะ เดี๋ยววันนี้เราลองมาดูนะคะว่าการลบจำนวนเต็มทำยังไงนะคะ วันนี้ครูมีตัวอย่างมากมายให้นักเรียนลองดูค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปลองทำตัวอย่างกันนั้นนะคะ วันนี้เราลองมาดูหลักการกันก่อนค่ะอ่าสำหรับหลักการนะคะ การลบจำนวนเต็มนะคะ ก็มีดังนี้ค่ะตัวตั้งลบตัวลบเท่ากับตัวตั้งบวกจำนวนตรงข้ามของตัวลบนะคะ อีกครั้งเนาะตัวตั้งลบตัวลบเท่ากับตัวตั้งบวกจำนวนตรงข้ามของตัวลบนะคะ ในเรื่องของจำนวนตรงข้ามเราเคยเรียนมาแล้วนะคะ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะคะ อย่างเช่นจำนวนตรงข้ามของลบสิบนะคะ ก็คือสิบจำนวนตรงข้ามของลบสองก็คือสองนะคะ หรือจำนวนตรงข้ามของห้านะคะ ก็เท่ากับลบห้าจำนวนตรงข้ามของลบสิบก็เท่ากับสิบนะคะ ก็คือจำนวนที่มันตรงข้ามกับเครื่องหมายนะคะ เครื่องหมายจะตรงข้ามกันนั่นเองนะคะอ่าทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะอ่าข้อหนึ่งนะคะ จงหาคำตอบของเจ็ดลบสามนะคะ ตัวตั้งของเราในข้อนี้นะคะจะเป็นเจ็ดนะคะ บวกด้วยนะคะจำนวนตรงข้ามนะคะจำนวนตรงข้ามของตัวลบนะคะ กลายเป็นเจ็ดบวกกับลบสามคำตอบข้อนี้ก็ได้เท่ากับสี่นะคะอ่ามาดูอีกข้อค่ะ ข้อสองค่ะ จงหาคำตอบของเจ็ดลบด้วยลบห้านะคะ เท่ากับจำนวนที่เป็นตัวตั้งของเราก็คือเจ็ดใช่ไหมคะ บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของลบห้าก็คือห้าดังนั้นเจ็ดบวกห้าก็เลยเท่ากับสิบสองอันนี้ง่ายมากข้อนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะอ่าลองมาดูข้อสามอีกข้อหนึ่งนะคะอ่ะจงหาคำตอบของลบสามสิบห้าลบด้วยลบห้านะคะ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ตัวตั้งของเรานะคะก็คือลบสามสิบห้านะคะ บวกด้วยนะคะจำนวนตรงข้ามของลบห้าก็คือห้านั่นเองนะคะ ข้อนี้จะเป็นกลายเป็นลบสามสิบห้าบวกห้านั่นเองนะคะ หรือสังเกตอีกทีนึงนะคะ เครื่องหมายลบชนเครื่องหมายลบอยู่มันก็จะกลายเป็นบวกนะคะ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะอ่ะทีนี้นะคะลบสามสิบห้าบวกห้าคำตอบจะได้เท่าไหร่ข้อนี้นะคะ เห็นว่าอ่าจำนวนเต็มลบบวกด้วยจำนวนเต็มบวกนะคะ เครื่องหมายต่างกันเนี่ยนำมาลบกันเนาะนำค่าสัมบูรณ์มาลบกันนะคะ แล้วค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มลบมีค่ามากกว่านะคะ ดังนั้นก็ติดลบอ่าคำตอบข้อนี้ก็เลยกลายเป็นลบสามสิบนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูข้อสุดท้ายกันนะคะ จงหาคำตอบของลบแปด สิบห้า ลบ ยี่สิบสอง นะคะ ตัวตั้งของเรานะคะก็คือลบแปดสิบห้าบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของ ยี่สิบสอง ก็คือลบยี่สิบสองอ่า เวลาเขียนก็จะได้แบบนี้นะคะ ลบแปดสิบห้าบวกด้วยลบยี่สิบสองค่ะอ่าเครื่องหมายเหมือนกันติดลบเหมือนกันนำมารวมกันแล้วก็ติดลบนะคะนำแปดสิบห้าบวกกับยี่สิบสองเนาะนำแปดสิบห้าบวกกับยี่สิบสองแล้วติดเครื่องหมายลบไว้นะคะคำตอบที่ได้ก็คือลบหนึ่งร้อยเจ็ดนั่นเองค่ะอ่าวันนี้นะคะก็คงจะเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ